ไปเฮ็ดเพิ่น มาแล้ว โอ้ย หมูออกแล้วทุกคนแต่ดอนนี่นะ นำดอนมาอีก มันออกบอลคนบ่อยู่นะ
ห้อยตัวน้ำมาเมื่อกี้เนี่ยห้อยมันออกมาใส่นี่บอลเขาเข่าตะมิดเลยนี่นะ ออกมาใส่ทางนี่นะ ป่าพักเสมกนี่น้องคอยบุกคอยแมบนี่นะ
นำนะพ่อจะเถื่อบ่ได้หมู่นะ สี่ห้าเทื่อพุ่นแหละ พ่อพ่อ
สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอล มื้อนี้บ่าวบอลออกมาเลาะการตอนกลาง กลางคืนนะพอดี อ่าหนึ่งโมง เฮาออกมาตอน อ่า หนึ่งโมงหนึ่งโมงครึ่งทุกคน ตอนนี้พอดีสามโมงแล้วนะ ก็ ยังบ่ได้กลับ คิดว่าสิได้พ้อไก่พ้อหยังหั้นแหละเลาะเข้าไปในดงก็บ่เจอหยังเลยนะ แต่ว่ายังสิเลาะไปเบิ่งฟานอีกดอนอีกดอนหนึ่งต่อหน้าพุ่นแหละทุกคน ปอทุกคนเอ้ยตอนนี้ บ่เห็นทางไปเลย เฮียงได้แต่ใกล้ๆนี่นะ อันนี้ยังลงดินนะบ่ค่อยเห็นบ่นะ เฮียงไปในนี่ มืดแบบว่าน้ำหมอกมันหลายนะ ไปต่อบ่ได้เลยทุกคนบ่จื้อทางไปแล้ว ว่าอยากไปลัดเสดานตัวนามันบ่เห็นทางเลย จักบนได้ทางลัดไป ลง ลงทางแล้วทุกคนเอ้ย หาทางกลับบ่ได้เลยนี่มืดมั่วแห้งเลยดิ น้ำหมอกลงหลายแห้งเลย ตอนนี้ก็อยากแจ้งแล้วทุกคนเลยเริ่ม เริ่มแจ้งมาแน่แล้วไปลัดเสาเลยทุกคน ตอนนี้แจ้งคักแล้วทุกคน แม่นว่ากระหอกยังก็เห็นแหละปะนี่เฮาพา นายพรานสายลมเพิ่นไปนะ เบิ่งนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นสิกวาดกระหอกมาให้เบิ่งมื้อนี้ เพิ่นสิโชว์ฝีมือนะ พาเพิ่นไปใส่กระหอกแล้วก็ กมให้ทุกคนเลยเบิ่งว่าจะได้จักโต แล้วก็ตอนสายๆจนว่าทีมงานก็สิมาโฮมกันตอนเช้านี้น่าจะแยกย้ายกันไปหาเบิ่งห้อยหมูเพราะว่าฝนตกแล้วมันจะปรากฏห้อยใหม่ๆนะทุกคน ไปพุ่นแหละ เฮาจะมุ่งหน้าไปพุ่นยังใกล้เติบพุ่นทีมงาน มานำลัง ครึ้มฝนตลอดเหมือนมือเลย เลาะมานี่กะ ทีมงานในพานกระสอบเพิ่นมาแต่ สามสี่โมงพุ่นแหละทุกคนเพิ่นมาก่อน เพิ่นว่าเจอห้อยฟ้านเพิ่นว่าบอกว่า ห้อยฟ้านใหม่ๆมาเมื่อคืนนี่มาบ่ทันมัน ส่วนเฮาก็เจอห้อยหมูระหว่างทาง เดี๋ยวสิพาไปปรึกษาเพิ่นก่อน บางเทื่อเพิ่นสิพาลงไปนำนะแต่ว่าสิปะในพันไปเผากรมให้นี้ เห็นได้
ใหญ่บ่หอยมันนะ
ไง
โอ้ยใหญ่เลยไปไปลงมอนี่เลยให้มอนี่อยู่โกะให้เลย
ระดับสามศอก
เอามือกินข้าวแล้วนำเลย
นี่แหละนี่
เบิ่งครับ
มา อ่อนแล้วด้านหีเป็นอะไร
คืออะไร คือคักคือแน่
คือบ่
คือ
คือยัง
คือหี
<laughs>
ควายนั่นเด้ควายนี่
เด้ ควายก็มาเอาเลย
มาแล้วเจ้าของหีเขามาแล้ว
ควายมาเลย โอ้ยย่านพี่ช่างควายอันนี้ นี่เด้ทุกคนที่จริงมันมีสามได้ในผ่านเลย
มันแงนมาใส่
หนึ่งนี่สองนี่ พี่อยู่เทิงพี่ พี่เด้ตัวนี้
เลยมอยตัวหีนี่ชอบ
<laughs> ตัวนี้ฮีเด็กน้อยตัวนี้ ฮีตัวน้อยตัวนี้
มันจะกินเกลืออย่าเฮ็ดนะเกลืออยู่ไหน
ควาย ควายไทยภาคผู้และเอามาปล่อยไว้ทุกคนแต่ว่าดีอยู่พระเจ้าใส่มักกะลงไว้ก็
ไปไหมบ้านผู้เจ้าได้
พอมัน
ป้าข่อยแทงข้างมันอ่านบอลหัวขวัญหัว
หูจุด บัดนี้เฮาสิพาไป ส่งในพานเผากรมให้ทุกคนแล้วก็สิลบลงไปนำห้อยหมูบอน เฮาว่าแหละ ส่วนในพาน กระต่ายกับในพานกระสอบเพิ่นลงไปแล้ว ลงไปก่อนเพิ่นนะ ไปลัดเบิงไปลัดส่งที่มันเคยกินมากระบกนั่นละ เดี๋ยวเฮาไปส่งเพิ่นแล้วแล้วเฮาก็ลบลงไปนำหลังนะ อ่ะตอนนี้มาฮอดกรมให้แล้วทุกคน เดี๋ยวสิปะในพานเพิ่นอยู่ผู้เดียว เฝ้าอยู่นี่เด้อเจ้า อย่าให้มีหยังมากินมันได้ เฝ้าดีๆเลย
อย่าให้มันหล่นบ่
เออเดี๋ยว นี่กรมให้ ตัวนี้พอดีเหมาะเลยนะแต่ว่ายังบ่เห็นมีมีนกเขาเลยมื้อนี้ หรือว่าเป็นน้ำฝนตกบ่เนาะ ฮะจังได๋ก็เฝ้าอยู่นี่เด้อเจ้าเด้อ
เออ
เดี๋ยวคันประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงบ่เห็นแล้วก็จังคอยเลาะเมื่อ ทางเก่าพามาแหละ
อืม
เดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวสิมาหานำมาแถวป่านี่แหละ
มานำเอาเด้อ
นี่ก็เดี๋ยวสิ ไปนำห้อยหมูนำทีมงานก่อนทุกคนเลย
เบิ่งโมง
ตอนนี้ก็พ่อก็หอกตัวหนึ่งทุกคนแต่ว่า สิบ่ได้ยิงมัน พ่อห้อยหมูเด้ อีกอย่างก็มันอยู่ค่อนข้างสูงแน่ แต่เลาะเมื่อหาทีมงานก่อนทุกคน นี่ทุกคน <coughs> หมูที่ เราจะนำวันนี้นะนี่มันมาดูดเห็นบ่ นี่ หอยมัน หอยใหม่เลยได้นี่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเมื่อโฮมกันก่อน มา มันต้องมารัดหลายคนนะ มันถึงจะทันมัน เมื่อนี่มันดูดมันหมดเลย เจ้าเห็นคักแน่บ่หมูนะใหญ่อยู่บ่
ตัวนึงไงคอยนี่คอยเห็นหมดสามเลย คอยอยู่กับ
เจ้าคือบัวยิง
ปืนนี่ บ่ยิงเอาไว้น้ำเมา
เออ โอ้คันยิงเลยมันมันบ่คักคือนำเลยเนาะนำบัดหลายคนเด้ เพิ่นว่าว่าไป เห็นหมูสามโตว <laughs> ข้ามทางบนนั้น ห้อยเฮาถ่ายแหละทุกคน ตอนห้อยอันที่เฮาเห็นน่ะมันข้ามเข้าไปในเหล่านั้น แต่ว่าบัดแลแหละเฮาไปวิทย์แล้วขึ้นไปฮอดเพิ่นแล้ว หมูน่ะมันกลับลงมาคืน กลับมาคืนห้อยเก่า เพิ่นมาพอดีพ่อพอดีท่านมันแต่ว่าบ่ทันยิง เดี๋ยวเมื่อ สมทบกันแล้วก็สิได้ไปนำหมูทุกคนไอ้บัดนี้เพิ่นว่าเห็นคักแน่สามโต หมูใหญ่ตัวหนึ่งเพิ่นว่า ฮะ เมื่อก่อนพาวเมื่อเพิ่นว่าแล่นรถว่ะ
จะได้ถามโอ้ยเขาว่า
โอ้
จะบอกปุ๊บคอยถามว่ามันความไปใช้คอยมาเลยฮั่นคอยยิ่งเลย
เออ
น้อยเดียวหนึ่ง
เฮาบ่คุยกันเถิงเติบ
เออคุยกันถึงเติบ
แล้วคอยถามว่าเห็นคอยย่างไปเลยบ่นี่
เออลงมากับพี่พ่อ
ลงมาก็มันเฮ็ดคือกักอันนั้นหลุดออกชามโตมันปืนอยู่กับบาพี่ บ่จักมันเฮ็ดหยัง
แต่แต่ชื่นเบิง
ยืน
ยางไปกระถึงแน่นะ
ออกแล้วก็ตัดโลด
ขันยางไปซื้อเลยยางไปเลย
จากโตสามสามโตฮะ
สาม สามโต
มีตัวใหญ่บ่
มีตัวหนึงใหญ่ขนาด
ระดับ
ระดับสามศอกไป
พอตัวฮะแต่ลูกมันฮะสองศอกปลาย
สองศอกไปหมด
เบิ่งมันลานจะนึกถึง
ฮะ
สองตัวใหญ่สำคัญตัวหนึงใหญ่กว่าหมู
เนี่ยได้นะพันสั่งช้อนคนนำห้อยดู
เออนำห้อยหันเลินว่า โวดอันเป่าเรื่อยๆในเมื่อ
อืม
เวลานำไปเลยเห็นหมูมันอยู่ในลำพันอยู่ในเราบ่แล้วบอกว่าหมูอยู่นี่ เฮ็ดให้ พวกรัฐแล้วเขามีสติสูง
แบบเวียนไปเวียนมาบอกเนาะ
บ่อัน
บางเทื่อมันอยู่ในหันเนาะ
เครื่องเป่าก็ได้เพราะว่ามีบ่อยู่เด้เวลาอันนั้นก็
เออมันอยู่ในหัน
เออ
ก็บ่บอก
เออ
เป่าภรรยา
เป่าเป็น
เอาขยับหน่อยหนึ่งอย่างเป่านั่งอยู่มองเก่าโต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  แม่นพี่ชัง
บางเทื่ออัน ห้อยเสียกันยังว่าเออตอนนี้ห้อยยังหาบ่เห็นยังใครในได้เนาะ
เออ
อันนี้แบบวนอยู่เนี่ยตุ๊ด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 อ้อมอยู่หาห้อยกับปุ๊ดอยู่เนี่ย
มื้อนี้เนี่ยเอิ้นว่าทดลองว่าวนะมื้อนี้นะ
อืม
ทดลอง
อ่ะวันนี้ ได้เวลาไปนำแล้วทุกคนเลยไปนำไปนำห้อยไปนำหมูบัดนี้ กินข้าวแล้วแล้วกัน
แม่ไปเดี๋ยวคือพระเอกแต่ละคนเดี๋ยวสับหลาบสับหลาบมาก
กำลังจะไปซอยเรือทางนั้นเด้
เออ
ไปพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วปะ
ไปคุณในพานทองชาย สงสัยยังบ่พร้อมยังปีงไพ่อยู่นั่นนะ
หนาว
ว้าตัว
ยังชง
จนเหงื่อออกเลยจะมา ไปลุยต่อทุกคนเลย
ได้
เอ้าใกล้ไปใกล้มาไม่ได้สังเกตเลย
เรือนใต้นี่
ตัวนี้ใต้และขาดแล้วเนาะ
ขับลงมาใส่หม้อนี่หม้อนี่เป็นต่อ
ติดหมอนี่ไว้
ใบใบปองอยู่พี่
เลย
แบบไปต่อกันอยู่หันนะ
หมอน่ะก็ใต้เนาะหมอน่ะ
ตายแล้ว
แต่ว่ามันต่อกันติดกันแล้วมันเป็นอยู่นี่
แต่กอกตัวนั้นได้ตาย
เออ
แต่งาตัวนี้เป็นบัด กอกตัวนั้นตายงา
กกตัวนี้หาใต้ ส่วนกกตัวนี้งาใต้
เออเลยปลายเป็น
เออไปเป็นแปลกได้ป่ะไก่
นี่เบิ่งเอ้ยกบขาดนี่เด้อ
นะทุกคนมาฮอด จุดที่เริ่มน้ำห้อยแล้วบัดนี้นะไป เข้าไปน้ำนำกันแล้วก็จะน้อยจังลัดมันนะ เดี๋ยวนำไปเบิ่งจุดใดจุดหนึ่งที่มันแยกไปเลยจังไปลัด ตอนนี้เรากำลังไปลัดทุกคน ทีมงานบอกมาให้ไปตามใจนะ นี่แหละเข้าไปกันสามคนแล้วก็ย้ายๆกันลัดนะ ทีมงานว่าได้ยินเสียงมันแล้วทุกคน จากมันเสียออกทางไปแล้วหมูตัวนี้นะ หมูตื่นแล้ว หมูตื่นแล้วทุกคน ปากได้ปะนี่ ถ้าเบิ่งหมู มาอยู่ทางทุกคนเริ่มเบิ่ง หางหมูได้ในหางหมู เดี๋ยวจะนอนมันมานี่แหละหมูนะมันต้องออกมานี่แล้วนะ นี่ทุกคน หมูนะมันมาพักอยู่นี่เมื่อคืนนี้นะ หอยยังใหม่ๆนึงนะ ทีมงานว่าหมูมันลงพุ่นกับสีน้ำลงพุ่นแหละเสียงโวดอยู่ทางบุ โอ้ย หมูออกแล้วทุกคนแต่ดอนนี่นะ น้ำดอนมาอีก มันออกบอลคนบ่อยู่นะ ไปนำดอนไม้อีกบัดนี้
คืนเสาร์นี่ฮะ นี่มันความไปโละขายจุดเก่าเลยนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวถ่าอยู่จุดเก่านี่แหละ ทีมงานว่าหมูมันลบขึ้นมาห้อยเก่าทุกคน เดี๋ยวนางดักอยู่บงเก่านี่แหละ เดี๋ยวเขามาดักตาอยู่ในนี่ทุกคน อาศัยบังกงไม้ใหญ่ต้นนี้แหละ มันน่าจะบ่มาแล้วทุกคนทางนี้ เพราะว่าเสียงโหวตทีมงานไปทางพุ่นแล้ว ก็มันเสียงมาทางนี้แล้วมันมันต้องออกมาบน บนนี้นะ เสียงโหวตเชิงนั้นมันต้องไปพุ่นแล้วหมูนะ ทุกคน ไก่แล้วหมูนะอยู่ในนี่แหละ เดี๋ยวรอฟังเสียงเลยนะ มันสิออกทางไผ
สลวนหอยเก่าเนาะแถวนั้น
นำ นำหอยเก่าแล้วทุกคนนะ
ห้อยตัวน้ำมาเมื่อกี้เนี่ยห้อยมันออกมาใส่นี่บอลเขาเข่าตะมิดเลยนี่นะ ออกมาใส่ทางนี่นะ ป่าพักสเมกนี่น้องคอยบุคอยแมบนี่นะ
ว่านำนะพ่อจะเถื่อบ่จะมูนะ
ห้อยออกมาแต่เรา
พอพอมูนะ ทำทันเนาะ
หมูหมูนี่แหละแต่วิญญามันเป็นห้อยมันขึ้นมาตอนเช้าหันอ่ะนะฮะ
นำทันครับบ่ทันมัน
อย่าว่ามันเป็นห้อยมันมาแต่ตอนเช้านะ
ทำทันแต่บ่ทัน
เอออันเจ้านำมาคือกากคือกากอยู่
สามเทื่อแล้วคันซุปเจ้าลัดได้นะมันพอได้ยิงแล้วปานนี่ฮัน
โอ้ยเธอ เอออ๋อเธอ
คันอันนี้สองคนหนึ่ง้
โอ ย
มันออก
รับ
ไปบองคาง
มันออกใช่ไหมสะ
จบโหด จำรัดก้อยผู้ดี
สองคน
มาลอยกันนำหลังอยู่เพิ่น
บัด ไอ้ร้อยผัดอยู่ทางหลังนอนนะลานห้อยเก่าทุกข่อยก็อยู่สิ
อันนี้ลงหลัดนะได้ยินเสียง
แสลงแสลงกันไอ้แอดนะอยู่ข้างๆนี่
ได้ยินเสียงหมูห้องกีกหนึ่งเลยไปรัด
เออ
มันก็เลิกไปบาทนึงแล้วก็มิด
เออ
มิดก็เออหมูวันเด้อแล้วก็ลัดนำไปอีกครั้งเติมก็เลิกอีกบาทสองยังมุ้ยไผลัดอยู่สองเทื่อลัดก็เลิกแล้วยังไม่เห็นเป็นคนอยู่
คอยนะ คอยนะไปฆ่าบาดอนคอยนะ ไปฆ่าบาดอนจากเพิ่น
อยู่หมูห้องกีกว่าบาทหนึ่งอยู่หัน
เพิ่นก็ว่าหมูห้องกีกในหันคอยก็ไปเนาะแนวว่าอาศัยว่าย้ายกันไปบัดนี้ฆ่าเพิ่นแล้วก็อาศัยรับน้ำกันนั่นแหละคือว่าเพิ่นต้องเจอว่ะ
ยายก็ โบดโบดน้ำโบดท่านี่แหละตุ้มตุ้มตุ้มไป
ฝนก็สิมาทุกคนเอ้ยบัดนี้ แต่ว่าหมูก็ใกล้จะทันแล้ว ทีมงานว่ามันน่าจะนอนอยู่ใน อ่าปลายไม้หักต้นต้นหานี่แหละ ยิงไก่ทุกคนเมื่อกี้นี่บ่ถือ ไก่เลย บ่บ่ถือแล้วว่าไก่เราได้ คันถือแหละ ใกล้ๆนึงว้า ก็สรุปแล้วยิงบ่ถือ อ่ะเดี๋ยวเลาะ เลาะเมื่อหาที่พักก่อนทุกคนเมื่อหากินข้าวกินน้ำก็ ทีมงานก็ ถือว่ายกเลิกเลยได้ นำไปนำมาห้อยชุนแซวกันอยู่แล้วก็เลยยกเลิก
ฟังหนึ่งครั้งแล้ว
อ่ะมาแล้วก็ ในพานทองสาเป็นตำแจวเลย โอ้โหโอ้สิตกเลยได้นี่ เดี๋ยวมันเฮ็ดแห้งเด้
หิวข้าวเฮ้ย
ว้าวเถอะ
แล้วก็คนหิวอะ
และลัดหมูกับบทันมัน
โอ้ไปไกลหมู่หมู่อยู่พี่แบบโตแบบเลยไปกัดไก่โพด
อืม กายหมูหมู
ฮะกินแจวซะ
เอา มามา
ว้าเดี๋ยวกินเป็นตาแสบแท้โอ้ยอ่อนซ่อนเลยเนาะ
มากินเลยมั้ย
<laughs> กินแจวพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บเลยมันจักโมงอะ
<laughs> นี่ป้าดเด้อ แจวเด็กหุ่นหุ่นหุ่น อืม เดี๋ยวหาปิ้งเขียดก่อน
อืม
ทางนี้ยิงกระหอก ใกล้ๆกับบอลนั่นนะ หมูลงหลัดแต่ดานลงไปนี่นี่หลัดดานลงไปทอดนะ ลงไปมันก็ไปนอนหัน
ปิ้งเขียดทุกคนเขียดในผ่านจับมันแต่คืนบ่ได้ร้ายบ่ได้
มาเจนเลาะมาปั้งยิงกระหอกนะหันน่ะก็แล้วลุกไปนอนหันออก
พอได้ปั่นทุนแล้วก็ออกไปรัดแรงอีกบัด มาทุกคนมากินปิ้งเขียดนี่แหละ กินแล้วก็พอได้ไปรัดแรง นี่
ก็หึงปะได
เอามามาทุกคน
วาง
วันช่องสามทิศนี่บ่
เอาไป ไว้ปะนันวะเข้าแล้ววะ
ไปแม่มันเข้าได้ยามนี่เลย มันก้อย
ฮะทุกคนเดี๋ยวพาไปรัด กระรอกมานี่ น้ำหมูบ่ทันแล้ว เดี๋ยวไปหาแนวกินทางใหม่ก่อนบัดนี้ ทางหมูนะเดี๋ยวไปหาสำรวจอีกคือเก่า เรียบร้อยทุกคน <coughs> เสร็จไปหนึ่ง บ่บอลเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดเพิ่น มาแล้ว โอ้เสียดายขนาดทุกคน กินนี้ยิ่งตัวใหญ่นะ ยิ่งสัตว์ใหญ่ทุกคน แต่ว่าเอาปืนลมมา บ่ได้ บ่อยู่ แต่ที่แรกว่าชีอยู่จนค่ำเลย แต่ว่าคันเจอตัวใหญ่กว่าหันนี่ ยันบ่ได้มัน ยันเสียอันเสียดายซื่อๆนะก็เลยสิเมื่อก่อนเดี๋ยวค่ำๆมาตอนค่ำๆมืดๆเอา หรือว่าตอนดึกทุกคนเลย เอาปืนลมมากะ ได้กระหอกตัวเดียวกระหอกก็บ่เจอเลย คันแม่นว่าอยากได้เพิ่นแล้วก็บ่ค่อยเจอเนาะกระหอกอะ เอาเบิ่งเบิ่งเอานี่ เฮ็ดได้นี่ชิ้นหนึ่งข่าววะ
มาฉันแล้ว
เออเชอะก่อน
หื
ให้สิไปชบใส่ก่อน
เอาไปสิถือไปดิ
<laughs>
จังนั้นมีสองมือเนาะนายพาน
อืมเอาเอา มีพี่เลี้ยงแล้วได้มานี่
เจ้าต้องเข้าใจเลยพานบังเอิญไหน
อืม นี่
ข่อยได้พานบังเอิญนะไหน
มันตัวเดียวนี่แหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งทีมงานมาได้จักโตมานี่
ไผเฮ็ดเพิ่นนี่
ว้าโตคือตบแห้ง
นี่ แซงพานไก่
<laughs> อามือเดี๋ยวพาไป หวดหวดที่สองของชีวิตเพิ่นนะ
จังสีละหนึ่งครับ อืมของชีวิตหมดแรกใหม่ไปแล้ว
หวดแรกใหม่ หวดที่สองได้ความ
เพิ่นขอแก้มือ เพิ่นขอแก้มือ
อืม
เป็นอะไรหัวที่สอง
คันผ่านในเมื่อในเมียบ่ได้เฮ็ดแล้วเมื่อนี่เนาะ เมาหมดเลยแล้วเนาะ
บ่ได้
ฮะ
ไปวันเท่านั้นได้
อะไร
มันลุบแห้งดีนะ
งานบ่
ไม่ผ่านเลยอ่ะ
บัดตะนวดประคึดทั้งเฮ็ดเวียกบ้านเวียกอันนั้นเฮ็ดเปิ้นซะ
อันนั้นตะหนวด
เอออันนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืมนอน
เออคุ้มซะคุ้มแล้วเจ้านะ
อืมโอ้ยจบแล้วจบ
ตะนวดนี่ลุบ แต่งมาบักแพงๆนึง มาบัดนึงข้าวให้เขากินอีก
ลุกกะ งูว่าลุกกะขึ้นโน่นแล้ว
เออ
ส่วนตัว
พอดูบูนก็ได้เต็มเต็มครั้งแล้ว ไว้หันแหละ
บรอนนาทีละนายผ่านมาให้อุ่นเด้อ
บูนบูนมันมันหลายโพดเลยนี่ก็ จีรอเริ่มห้องร้ายเลยทุกคนเลย เดี๋ยวหาจีรอ เรียบร้อยมันจะไปไหนรอด
โอกาสไปดอกบุ้งกี
เด็กตัวนั้น
ในกลางน้ำกลางเว้นก็ยังบรรยากาศออกไปไกล
อืม นี่ มันมัน หาจีรอกันทุกคนเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้จักโตบัดนี้ พอได้กินแรงนี่นะ นี่ จะได้เป็นนายพรานจีรออีกแล้วนะทุกคนเลย อืม ตรงงามเลย ปงปีกปงขนมันเลย เด้นี่
น้องเลย
เฮ็ด
ตำนานตัวนั้น
กระหอกกับบางทุกคน
เดือนสี เห็นเลยว่ะ กูมือให้คนเข้าไปบ่ได้ ทหารยามมวยเก่าป่าสงวน ผ่านนี่มันย่างให้เบิ่งเลยแหละ เขาไปใช้เบ็ดอ้ายเขาไปใช้เบ็ด เดี๋ยวนี้มันรู้แต่กี้
อืมอันนี้ก็
เดี๋ยวนี้แสดงว่าเขารักเขา
ผ่านบอลได้กระเหาะโคกระเหาะกินแรงมันบ่ได้หยัง
กับบาง
แต่วางสองสามปีหลังนี่นั่นเขาไปเหยียบบ่ได้อีหลี
กับบ้าง บ้างตัวนึงเนาะ
อืม
ทหารเขาเก่ง
โอ้เฮานี่ที่กระแนงคักแหวเลาะไม่เห็นเพิ่น
โรงงานเนี่ยแหละว่าจัก
ต่อทุกคน
เขาบ่ได้
แกงอันนี้แหละแกงตัวของพักนี่แหละ
บอลคนรักคุณ
ที่รอก็ใส่น้ำกันเลย
แบบเคยเลย
รวมมิตรรวมแบบบ่เคยเลย
ลองลมไหนอยู่ไหนน้องโอม คันรถใหญ่นี่ก็มีเขาสั่นใหม่ยังเขาบ่จอดรถใหญ่แต่ผู้ใดบ่ฮู้ไปจอดแง่เขาจี้กันแล้วนะ แต่รถใหญ่เขาบ่เคยเอา เขาปุ่นชัดกินบ่ก็พอรถใหญ่
แกงรวมทุกคนเอ้ย ลองเบิ่ง คือสิเป็นตะกินอยู่เนาะ เพราะว่ามันบ่มีอันกินเลยเด้
ว่าให้ดีป้าอยู่แล้ว
<laughs> สิใครก็ไม่ดีดปากอยู่เพิ่นว่า เมื่อยขนาดทุกคนเนี่ยไปมื้อนี้ มาพักแล้วมันเจ็บหมดแข้งขาเดี๋ยวนี้นะ
บ่ชูบก็ได้มอไฟหลัง น้องน้องน้องเคยเขามาเที่ยวอยู่หมู่บ้าน
อืม อ๋อ
คนจีน
โอเคโอเค
มามันมาสูบเทละสาม
ครับ ป่งก่อน
สูบหามือ
กินข้าว
นี่ยังว่าแล้วโทรหาเอาไปเอาสินหมูกับบ่ไป
เอากระเป๋า นั่นเช่า โอ้กันละโทรไปเอาสมูแล้วก็โทรหาตะบอลพู้นแล้ว เฮงกระเต็กกลัวแล้วนะ เราเราท่านตะบอลยังบ่โทรถึงทั้งพี่เฮงแล้ว
ไผ
ตะสมบูรณ์
ปั่นละคอยเป็นพอแล้ว
อืม
คอยไปน้ำลายเธอเดียวนึงทุกเจ้าแล้วละหังไปหลายแล้วหังคิดฮอดแล้ว
อืม
โอ้
แล้วคือหาแต่แอน
กินข้าวแล้วแล้วก็ทีมงานว่าสิไปยามแห้วทุกคนบอกไกลว่าได้ยินเสียงกึกกึกกักกักแถวบริเวณแห้วนะ แต่ว่าอยากไปอยู่ในใจแต่ว่า เจ็บบีแข้งแห้งมาเนี่ยไปเบิดบื้อเลย ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ไป อ่าไปตั้งแต่ตีสอง จน หาก็มาพัก หาก็มาพักเดียวนี้แหละ กลางเว้นกันทำหมูเบิดมือเลย ว่าสิพยายามไปเบิ่งแห้วนำเขาก็คือสิบ่ได้ไปทุกคนเนี่ย คันมันมานกันเนี่ยถ้ารัดเอาอยู่ในแคมป์นี่แหละทุกคนถ้าเปลี่ยนก็เจ้าหามคันแม่นว่ามานนะ แต่จังใดกะคลิปนี้วิดีโอนี้ชิมอดไว้ส่ำนี้แหละพบหมกกับใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจหลายๆเด้อ